อยากจะเรียนเชิญให้คุณผู้ชมที่เป็นบุคลากรทางการศึกษานะคะ ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของการรักษาต่อยอดนวัตกรรมศาสตร์พระราชาค่ะ ตอนนี้มีการเปิดรับสมัครคุณครูอาจารย์ทั่วประเทศ ร่วมโครงการทิพยสืบสานรักษาต่อยอดนวัตกรรมศาสตร์พระราชา ครั้งที่ เก้า เยือนอ่างเก็บน้ำนฤบดินทร์จันดาโครงการปลูกผักโดยไม่ใช้ดิน มูลนิธิชัยพัฒนาจังหวัดปราจีนบุรี ระหว่างวันเสาร์ที่ สิบเก้า ถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นระยะเวลา สอง วัน หนึ่ง คืน ซึ่งในการนี้เนี่ยจะมีการสอดแทรกคุณธรรม สี่ ประการ คือพอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา พร้อมทั้งมีกิจกรรมถอดรหัส พระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จ พระมหาภูมิพล อดุลยเดช มหาราช บรมนาถบพิตร ที่ก่อกำเนิดโครงการในพระราชดำริกว่า สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด โครงการ ตลอดราชการ เจ็ดสิบ ปี แต่ว่ารับจำนวนจำกัดเพียงแค่ สามสิบ ท่านเท่านั้นนะคะ เริ่มรับสมัครในวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนี้ สนใจสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่คุณนพรัตน์มาลาล้ำหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม แปด สอง สี่ ศูนย์ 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 แปด ค่ะ